สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ เมื่อประมาณ7 ปีก่อน ตอนนั้นผมเรียนจบมาใหม่ๆต้องไปใช้ทุนหมอในต่างจังหวัด หลายคนอาจไม่รู้แต่สำหรับคนที่เรียนหมอจะติดหนี้ตั้งแต่สอบเข้าคณะแพทย์ของมหาลัยรัฐบาลได้ เนื่องจากค่าเทอมที่นักศึกษาจ่ายไปเป็นแค่เศษเสี้ยวของค่าเทอม รัฐบาลช่วยออกให้เป็นส่วนใหญ่ พอเรียนจบต้องไปใช้ทุนที่เหลือในโรงพยาบาลสังกัดของรัฐ ถ้าโชคดีก็จะได้โรงพยาบาลในกรุงเทพหรือบ้านเกิด ถ้าโชคร้ายก็ต้องไปต่างจังหวัดไกลๆที่แทบจะมีหมอประจำการอยู่น้อยคน ซึ่งไม่ต้องห่วงเวลาใช้ทุนแบบนี้พวกผมก็ยังได้รับเงินเดือนอยู่ดี เพียงแต่เป็นการกันไม่ให้ intern หนีไปเอกชนกันหมดตั้งแต่เรียนจบ เมื่อเรียนจบผมจึงเลือกไปใช้ทุนที่จังหวัดทางภาคเหนือ โรงพยาบาลที่ผมไปทำงานเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาดเล็ก เครื่องไม้เครื่องมือมีไม่พร้อมทำหัตถการใหญ่ๆมากไม่ได้ แพทย์เฉพาะทางที่จะให้เลือกฝึกฝนก็ค่อนข้างน้อย แต่เป็นโรงพยาบาลที่มีสภาพแวดล้อมโดยรวมค่อนข้างดี คนในโรงพยาบาลก็เป็นมิตรให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เสียแต่จำนวนหมอที่ทำงานได้ยังมีน้อยเกินไป ทำให้ผมต้องอยู่เวรดึกหลายวันติดต่อกันจนแทบจะกลายเป็นผู้ป่วยเสียเอง โรงพยาบาลที่ผมไปทำงานนั้นรองรับผู้ป่วยได้เพียง60 เตียง หมอเฉพาะทางก็มีน้อย เวลาอยู่เวรแต่ละครั้งหมอก็อยู่ไม่ครบทุกแผนก เวลาเจอเคสร้ายแรงก็จะโทรตามหมอทุกแผนกมารุมเพื่อรักษา หรือถ้าเจอเคสที่ไม่รู้จักก็จะโทรถามอาจารย์หมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลอื่นเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เคสแบบนั้นก็มีมาไม่บ่อย ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆมากกว่า เคสที่หนักสุดที่ผมเคยเจอเป็นนักท่องเที่ยวที่ไปกินของป่ามีพิษ ต้องรีบล้างท้องทำให้วุ่นเกือบทั้งวัน ก่อนจะส่งเคสต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า ด้วยความที่โรงพยาบาลที่ผมอยู่ใกล้โซนท่องเที่ยว มีป้ายรถประจำทางอยู่หน้าโรงพยาบาล ต่างจากโรงพยาบาลชุมชนอื่นๆที่อยู่ห่างไกลเดินทางยาก ทำให้มีผู้ป่วยสามารถเดินทางมาหาได้สะดวก ประหยัดเงินและประหยัดเวลา คนไข้เดินเข้ามารักษาตัวเองได้เกือบ 24 ชั่วโมง ถึงจะไม่มีเคสล้นห้องฉุกเฉินแต่ก็มีคนไข้เข้ามาเรื่อยๆตามความสะดวกของชาวบ้าน การมีเคสตอนตี 2 ตี 3จึงเป็นเรื่องปกติมาก ตั้งแต่น้ำเข้าหูไข้ขึ้นรถคว่ำหรือแม้แต่ไส้ติ่งแตก การอยู่เวรดึกทำให้ผมเจอเคสที่หลากหลายและคนที่แปลกประหลาดมาทุกประเภท แล้ววันที่เกิดเรื่องเป็นวันที่ผมเข้าเวรดึกอีกคืน วันนั้นค่อนข้างเงียบกว่าปกติ พี่พยาบาลที่เข้าเวรก็มีพอแค่เฝ้าอยู่หน้าห้องผู้ป่วยรวม ทำให้ผมต้องไปเฝ้าที่โต๊ะประชาสัมพันธ์หน้าทางเข้าโรงพยาบาลแก้ขัดไปก่อน เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาผมก็รีบเงยหน้า คนที่เข้ามายกมือจับหัวมีอาการบาดเจ็บ ดูแล้วไม่น่าจะร้ายแรงเพราะเดินมาเองได้ เนื้อตัวก็ไม่มีอาการบาดเจ็บ น่าจะเป็นเคสทำแผลทั่วๆไป คนที่ได้รับบาดเจ็บเป็นชายวัยรุ่นอายุน้อยกว่าผมน่าจะสัก 3-4 ปี สวมเสื้อยืดกางเกง3ส่วน ตอนนั้นผมสังเกตเห็นว่าบริเวณศีรษะเขาที่มือจับเอาไว้มีเลือดออกชุม ผมลุกขึ้นจะพาเข้าไปห้องฉุกเฉินเพื่อทำแผล พอเห็นผมเขาก็ถอยหลังหลบมือผมไป แล้วถามว่าผมเป็นคนจริงๆหรือเปล่า ตอนนั้นผมก็งงนะเลยยื่นมือไปให้เขาจับเพื่อยืนยันว่าเป็นคนจริงๆ แต่เขาก็ยังกลัวอยู่ดีก็เลยบอกไปว่า ดูที่พื้นสิครับผมมีเงานะไม่น่าจะใช่ผีใช่ไหม เขามองเงาที่พื้นตามที่ผมชี้ดูลังเล ผมก็เลยบอกให้ตามผมเข้าไปในห้องฉุกเฉินเพื่อทำแผลก่อน ถ้าเลือดออกเยอะกว่านี้จะเป็นอันตราย เขายอมเดินตามผมไปแต่ก็ยังมีอาการกลัวๆอยู่ พอเข้าไปในห้องฉุกเฉินผมก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะทำแผลถามคนไข้ว่าทำไมคิดว่าหมอเป็นผี เพราะผมก็เพิ่งเคยเจอคนไข้แบบนี้เป็นครั้งแรก คนไข้เล่าให้ผมฟังว่าเขาเคยได้ยินคนในพื้นที่ลือกันว่า หมอคนก่อนของที่นี่ทำงานหนักจนสลบในขณะตรวจอาการคนไข้ เขาหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตในอีก2 วันต่อมา ผมบอกคนไข้ไปว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน ถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆพี่ๆพยาบาลคงเล่าให้ผมฟัง คนไข้ก้มหน้ามองเท้าตัวเองโดยไม่สบสายตาผมเลย เขาเล่าต่อว่าหมอคนนั้นดูเหมือนจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย ก็เลยยังออกมาทำงานอยู่เวรดึกๆเหมือนเดิม บางทีก็แยกไม่ออกว่าหมอคนนั้นเป็นผีหรือคน ก็เลยมีคนแนะนำว่าให้ดูสภาพของหมอที่เข้าเวรดึก ถ้าดูง่วงๆคล้ายคนไม่ได้นอน อาจจะเป็นผีหมอคนเก่าก็ได้ พอได้ยินแบบนั้นผมก็แทบจะตกเก้าอี้ คนไข้คิดว่าผมเป็นผีเพราะผมดูเหมือนคนไม่ได้นอนเนี่ยนะ ผมเลยบอกคนไข้ไปว่าหมอที่อยู่เวรดึกก็เป็นอย่างนี้แหละ เอาเรื่องแบบนี้ไปตัดสินไม่ได้หรอก อย่าไปเชื่อข่าวลือพวกนั้นเลย แต่คนไข้ก็ยังระแวงผมอยู่ เขาขอให้ผมท่องนะโมกลับหลัง ผมก็แบบหมดคำที่จะพูดแล้วครับ แค่สวดมนต์ปกติผมยังท่องผิดผิดถูกถูก ผมเลยตอบไปตามตรงว่า ผมท่องไม่ได้ครับ เฮ้ยทำไมท่องไม่ได้อ่ะมึงเป็นผีเหรอ ไปออกไปไปไกลๆกูเลยนะ <laughs> ในขณะที่ผมพยายามอธิบายและคนไข้กำลังโวยวาย ก็มีเสียงหัวเราะของผู้ชายดังขึ้นมาจากด้านหลัง ผมกับคนไข้ก็ตกใจ เจ้าของเสียงหัวเราะเมื่อกี้เป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าผมพอสมควร เส้นผมบางส่วนมีงอก เขาขอโทษที่ทำให้พวกผมตกใจ ก่อนจะแนะนำตัวเองว่าเป็นหมออายุรกรรม เขากำลังจะกลับบ้าน แต่ได้ยินเสียงในห้องฉุกเฉินก็เลยเข้ามาดู อาจารย์หมอคนนี้ดูน่าเชื่อถือกว่าผมมาก เขาจัดการกับคนไข้คนนี้ได้อย่างเป็นมืออาชีพ เพียงไม่นานอาจารย์หมอก็ทำแผลบนหัวของคนไข้ได้ ทั้งที่ตอนแรกคนไข้ไม่ยอมให้ผมแตะตัวเลย ซึ่งผมได้แต่ยืนดูอาจารย์หมออยู่ข้างๆผมพยายามนึกว่าอาจารย์หมอคนนี้เป็นใคร ผมน่าจะรู้จักเพราะคุ้นตามาก พอทำแผลเสร็จคนไข้ก็ขอบคุณผมกับอาจารย์หมอที่ช่วยรักษาให้ อาจารย์หมอยิ้มบอกคนไข้ให้ไปรับยาด้วย แต่คนไข้ก็ยังกลัวอยู่ เลยขอให้ผมกับอาจารย์หมอเดินไปด้วยเพื่อความอุ่นใจ ซึ่งตอนนั้นเกือบจะ 3:00 แล้ว บรรยากาศภายในโรงพยาบาลก็เงียบมากจนวังเวง ไม่มีคนเดินวุ่นวายไปมาเหมือนตอนเช้า ผมกับอาจารย์หมอก็ตกลงที่จะไปด้วย ยังไงก็ไม่มีเคสอะไรอยู่แล้ว ระหว่างทางที่เดินไปห้องจ่ายยา ผมขอโทษอาจารย์หมอแล้วถามท่านว่า อาจารย์ครับผมขอโทษนะครับ อาจารย์ชื่ออะไรเหรอครับผมคุ้นหน้าท่านมากเลยครับแต่จำชื่อไม่ได้จริงๆครับขอโทษด้วยนะครับ โรงพยาบาลเล็กแค่นี้แต่ผมดันไม่รู้จักท่าน ผมรู้สึกเสียมารยาทมากแถมผมยังเป็นหมอที่มาใหม่ มันเหมือนผมไม่ได้ใส่ใจคนอื่นเลย อาจารย์หมอไม่ได้ตอบว่าอะไร ท่านยิ้มก่อนจะแนะนำตัวเองว่า ผมชื่อวีรพล หลายคนชอบเรียกกันว่าอาจารย์วีรพล ชื่อนั้นทำให้ผมหยุดเดินทันที เพราะผมนึกออกแล้วว่าเคยเห็นหน้าท่านที่ไหน แล้วชื่อนั้นก็เป็นการยืนยันอย่างดี อาจารย์วีรพลคืออาจารย์หมอที่ตายไปแล้ว มีรูปแขวนไว้ตรงบอร์ดยกย่องบุคคลของโรงพยาบาลบริเวณประชาสัมพันธ์ที่ต้อนรับผู้ป่วยนอก ซึ่งผมต้องผ่านทุกครั้งเวลาเข้าเวรเช้าตรวจผู้ป่วยนอก คนไข้นั้นก็เหมือนจะรู้เขาหยุดเดินพร้อมกับผมทันทีที่ได้ยินชื่อ ในขณะที่ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะถามอาจารย์หมอว่าล้อเล่นหรือเปล่า คนไข้ที่มาด้วยก็ตะโกนขึ้น เฮ้ยเชี่ยหมอไม่มีขาหมอไม่มีขา ผมรีบก้มมองก็เห็นว่าขาของอาจารย์หมอเลือนรางจนมองทะลุไปถึงพื้น อาจารย์หมอมีรอยยิ้มใจดีเหมือนเดิมก่อนจะพูดว่า เดินอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงห้องจ่ายยาแล้วไปกันเถอะ คนไข้ขี้กลัวมีหรือจะไปยอม ผมเองก็เริ่มรู้สึกตัวว่าคืนนี้ที่ผมเข้าเวรดึกมีหมอแค่ผมคนเดียว พี่พยาบาลเฝ้าอยู่หน้าห้องผู้ป่วยรวม2 คน และเภสัชที่ห้องจ่ายยา แล้วมันจะมีหมออีกคนได้ยังไง ถ้ามีเคสฉุกเฉินจริงๆผมถึงจะโทรตามหมอคนอื่นมาช่วย หรือหากอาการหนักเกินไปก็นำส่งไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าพร้อมกว่า ยังไงโรงพยาบาลนี้มันก็แค่โรงพยาบาลชุมชนเล็กๆการรักษาที่ทำได้ก็จำกัดด้วยเครื่องมือที่มี อาจารย์หมอที่เห็นท่าทีของพวกเราก็ถามอีกว่า ทำไมไม่เดินล่ะ ใบหน้าเขาดูใจดีดูเหมือนจะถามด้วยความเป็นห่วง ผมกับคนไข้มองหน้ากันหันหลังวิ่งหนีไม่หันกลับไปมองอีกเลย แต่วิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ต้องหยุด เมื่ออาจารย์หมอคนเดิมที่พวกเราวิ่งหนีมายืนอยู่ตรงหน้า แต่อาจารย์หมอไม่ได้มองพวกเรา ท่านเดินก้มหน้าอ่านเอกสารไม่สนใจพวกเราเลย เหมือนลืมไปแล้วว่ามีพวกเราอยู่ พอหันมองตามไปก็เห็นท่านเดินหายเข้าไปในกำแพงต่อหน้าต่อตา คนไข้ที่เห็นก็ถึงกับขาอ่อนทรุดตัวลงนั่งกับพื้นร้องห่มร้องไห้คร่ำครวญว่าไม่น่าตามมาเลยเจอผีจริงๆด้วยพูดวนอยู่อย่างนั้นไม่หยุดปาก จนผมก็รู้สึกกลัวไปด้วย แต่จรรยาบรรณหมอบวกกับรู้ว่ามีพี่เภสัชอยู่ที่ห้องจ่ายยา ผมก็บอกให้คนไข้ไปรับยาจะได้กลับบ้านให้มันจบเรื่อง คราวนี้คนไข้ยอมฟังเดินตามหลังผมไปแต่โดยดี เมื่อไปถึงหน้าห้องจ่ายยา ผมก็ถามพี่เภสัชถึงยาที่จะให้คนไข้ พี่เภสัชก็ถามว่า คนไข้ที่ไหนเหรอครับหมอ คนนี้ไงที่ยืนอยู่ข้างหลังผมเนี่ย ผมชี้ไปที่ด้านหลัง พี่เภสัชทำหน้างง ผมก็เลยหันไปมองข้างหลังที่ควรมีคนไข้ที่มาทำแผลที่หัวเมื่อครู่ แต่ปรากฏว่าตรงนั้นไม่มีใครเลย อ้าวไปไหนแล้ว กลัวผีจนวิ่งหนีกลับไปแล้วมั้ง พี่เภสัชเลยถามเรื่องราวทั้งหมด ผมก็เล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นที่เจอคนไข้เดินเข้ามาจนไปถึงตอนที่เจออาจารย์หมอ พอพี่เภสัชฟังจบก็ดูเหมือนเขาจะหน้าซีด บอกว่าลองเช็คกล้องดูไหมว่าคนไข้หายไปไหน ถ้าเจอค่อยพามารับยาอีกที พี่เภสัชพาผมไปที่ห้องดูกล้องวงจรปิดแล้วเล่าให้ฟังว่า เมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อน ตอนที่ได้รับเงินบริจาคมาก็ไปซื้อเครื่องมือแพทย์ ที่เหลือไปซื้อกล้องวงจรปิดมาติดไว้เพื่อความปลอดภัย ยามที่มาอยู่ก็เข้าเข้าออกออก จนตอนนี้ผ่านไปเป็นปีก็ยังไม่มีใครมาสมัครสักที หมอกับพยาบาลก็เลยต้องฝึกใช้กล้องวงจรปิดดูกล้องด้วยตัวเอง พอพี่เภสัชย้อนเวลาดูในกล้องวงจรปิดไปตามที่ผมบอก ภาพในกล้องแสดงให้เห็นว่า ตรงทางเดินที่มุ่งหน้าไปห้องจ่ายยามีแค่ผมเดินมาคนเดียว พี่เขาเลยย้อนเวลาไปให้อีกก็เห็นว่าตอนที่ผมวิ่งหนีก็อยู่ตัวคนเดียว ตอนทำแผลในห้องฉุกเฉินก็ยืนอยู่คนเดียวอีก แม้แต่ตอนที่เดินไปหน้าประตูที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ทางเข้าโรงพยาบาลก็มีแค่ผมคนเดียวมาตั้งแต่ต้น ผมขนลุกขนชันไปทั้งตัว พี่เภสัชก็เงียบไม่รู้จะพูดอะไร ผมเลยขอตัวไปพักผ่อน ถ้ามีอะไรด่วนก็โทรมาฝากพี่เภสัชดูแลที่ประชาสัมพันธ์ด้วย ผมคิดว่าผมควรไปนอนพัก ผมกลับไปหลับยามในห้องพักจนถึงเช้า ผมไม่พูดถึงเรื่องเมื่อคืนอีกว่ามันเป็นความฝันหรือความจริง ผมกลับไปดูกล้องวงจรปิดอีกครั้ง ภาพของเมื่อคืนก็ไม่เปลี่ยนแปลง มีผมเพียงคนเดียว ยังดีที่พี่เภสัชไม่ใช่ผีไปด้วย ไม่งั้นผมคงคิดว่าตัวเองคงเป็นผีไปแล้วเหมือนกัน หลังจากวันนั้นถ้าผมจะต้องอยู่เวรดึก ผมจะขอให้มีพี่พยาบาลอยู่กับผมเป็นเพื่อนด้วยอย่างน้อยหนึ่งคน เพราะถ้าต้องเจอเรื่องแบบนี้เองผมก็ขอเจอผีแบบมีเพื่อนอยู่ด้วยจะดีกว่า แล้วก่อนที่ผมจะใช้ทุนหมอหมด ผมก็มีโอกาสได้เจอกับอาจารย์หมอคนนั้นอีก2 ครั้ง ผมไหว้อาจารย์หมอโดยไม่มองหน้าท่านแล้วรีบเดินผ่านไป จริงๆอาจารย์หมอที่เสียไปก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรมาก ท่านแค่เหมือนคนที่กำลังทำงานอยู่ ไม่ได้ดูน่ากลัว มีรอยยิ้มที่ใจดี พี่พยาบาลหลายคนเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านเป็นคนใจดีเป็นที่รักของคนไข้แต่ท่านทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง หลังจากเสียไปก็ยังมีคนเห็นท่านบ้างในช่วงเวรดึก ที่พวกพี่พยาบาลไม่บอกผมเพราะอยากให้ผมเจอบ้างเป็นการรับน้องใหม่ ส่วนผีเด็กวัยรุ่นคนนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ไม่มีเบาะแสอะไรที่บ่งบอกถึงเขาเลยจริงๆซึ่งผมก็เจอเขาแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ ทำให้ผีเด็กวัยรุ่นคนนั้นก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง